ฮัลโหล สวัสดีค่ะนาดาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรมาอวดด้วยแหละ พอดีวันนี้นะคะนาดาป้านาขอก่อน เออนาดาดูดูหนังไป เออดูการ์ตูนไป <laughs> ต้องหลอกล่อหลานก่อนนะคะ วันนี้นะคะก็คือจะมีอะไรมาอวดแหละ เพราะว่าเนี่ยหน่อยอะไปได้ร่วมเล่นเออเรียกว่าร่วมร่วมกิจกรรมของอะไรนะเจ๊ต่าย J the Rabbit แล้วก็นี่ได้ของรางวัลด้วยเห็นไหม ได้ของรางวัลด้วยยิ้มหวานกันเร็ว นี่หลานหลานนะคะ ชื่อนาดานะคะเออเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ ว่าข้างในมันมีอะไรนะตื่นเต้นอะ <laughs> นี่นี่เห็นไหมเป็น J J the Rabbit นะคะโอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะของขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูแกะดูกันนะว่า มันจะเป็นอะไรอยู่ข้างในเนาะแต่หน่อยก็พอรู้แล้วแหละมันเป็นที่คาดผมมั้งรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรอะ ว้าวเฮ้ยแก น่ารักมากเลย <laughs> เดี๋ยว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 ทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ free and free damage aid นะคะ เซรั่มบำรุงผมชนิดเจลสูตรสำหรับผมแห้งเสีย เดี๋ยวก่อนนะ เปลี่ยนสีก่อน เออ นี่สำหรับสูตรแห้งเสียจะได้เป็นสีเขียว เพราะว่าหน่อยอยู่ทีม เออ <laughs> หน่อยอยู่ทีมสีเขียว เออ ทีมผมเสียนะคะ ตอนที่หน่อยร่วมสนุกไป อ่าให้นาดานะคะ ให้นาดาดู แล้วก็มีอันนี้อ่ะ มีอะไรอ่ะ มีกระเป๋าเหรอ
พี่เป๋า
เออ กระเป๋า
พี่เป๋าอ่ะ
ใช่ กระเป๋าค่ะ
นี่อะไรเนี่ย
เออ ใช่ใช่ นี่นี่
ใจเป๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่เห็นไหม ได้เป็นกระเป๋าอันนี้ เห็นไหม
นี่เป๋า
มีกระเป๋าด้วยนะ
นะ
กระเป๋าข้างในก็แบบโอ้ดีอะแกเห็นปะอุ๊ยเจะต่ายใจดีเจะต่ายน่ารักมากเลยเห็นไหม แล้วนี่ที่สำคัญคือที่พีคสุดก็คือ นี่เลย ที่คาดผม เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เออ ที่คาดผม J the Rabbit ได้เห็นปะนี่ มันจะเขียนว่า free and free damage age นะคะ นี่น่ารักไหมเจ๊ต่ายอะเดี๋ยวเราลองลองคาดดูนะ ไม่รู้ว่าคาดไม่เป็นด้วยอะประมาณอย่างนี้ปะ อย่างนี้ปะโอ้ยหัวเล็กไปหรือเปล่าเนี่ย เอ้าเจ๊ต่ายกลับหัว หรือว่ายังไง อย่างนี้เหรอ ประมาณนี้หรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าหน่อยคาดผิดเดี๋ยวก่อนนะ ลองลองคาดใหม่ดิ คาดใหม่ คาดดูใหม่ อย่างนี้เหรออ้าฮ่าฮ่า น่ารักมาก น่ารักนะนาดาน่ารักไหม น่ารักไหมคะ น่ารักค่ะ อุ้ยดูสิเห็นไหม
ไหม
อุ้ยเห็นไหมเห็นไหม ประมาณเขาก็คาดประมาณนี้หรือเปล่า อ้าน่ารัก นี่แหละ ใครอยากใครอยากได้ของฟรีแบบนี้คือหน่อยเคยได้ละหน่อยเคยได้เออเคยได้กระเป๋ากระเป๋าสะพายข้างอะค่ะ เป็น crossbody ของเจ๊ต่ายไปแล้วหนึ่งรอบ แล้วก็มาเล่นคราวนี้กันได้อีกหนึ่งรอบเห็นไหมอาจจะแบบเดี๋ยวต้องไปหาที่แบบแบบเขาแบบเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวจะต้องไปหาวิธีการการการคาดผมให้ถูกวิธีก่อนนะคะ เพราะว่าอย่างนี้ก็แลดูก็จะตลกเกินไปหรือเปล่าแต่ก็ว่าแบบน่ารักมากเลยเห็นไหม <laughs> ขอบคุณมากนะคะเจ๊ต่ายเจเดอะแรบบิทใครใครอยากได้ของฟรีอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ต่ายเขาแจกเขาแจกบ่อยนะ ใครอยากได้ของฟรีอะไรแบบเนี้ยก็ไปติดตามเพจเจ The Rabbit ได้นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณเจ๊ต่ายนะจ๊ะ จุ๊บ